พ่อรวยย้ำเงินสดคือขยะ สวัสดีครับเราก็สู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอกันทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับรายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมก็วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่เรามาเจอกันแบบนี้นะทักทายกันอัปเดตกันเรื่องราวของข่าวสาร cryptocurrency เทคโนโลยีต่างๆการลงทุนต่างๆนะครับใครที่ติดตามอยู่ทุกวันอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็นะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะฮะ ให้ด้วยแล้วก็กดติดตามกันได้โดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ใครสนใจเรื่องราวของ Cryptocurrency ดูได้เลยทางนี่ฮะ CKB Studio นะครับผมแล้วก็คอนเทนต์อื่นอีกมากมายเลยติดตามกันด้วยนะครับวันนี้มีข่าวคราวนะเกี่ยวกับเรื่องของ RobertKiyosaki นะมาพูดกันอีกแล้วซึ่งคนนี้เขาชัดเจนมากๆหลายคนนะถ้าเกิดเคยอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะฮะก็จะรู้ว่าคนนี้เป็น กูรูเป็นปรมาจารย์ในเรื่องของการเงินนะครับหลายๆคนเอาเป็นแบบอย่างอ่านหนังสือของเขาแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามนะฮะแต่ช่วงหลังๆมานี่เขาค่อนข้างจะฟันธงอย่างแรงมากๆเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin เรื่องของเงินนะฮะ RobertKiyosaki ฮะเตรียมซื้อทองคำแล้วก็ Bitcoin เพิ่มฮะแม้ว่าจะเข้าสู่ตลาดหมีก็ตามนะฮะพร้อมกล่าวว่าเงินสดเนี่ยคือขยะนะฮะเขาชัดเจนมาตลอดนะครับ RobertKiyosaki นะฮะหรือว่าพ่อรวยนะที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับก็เป็นนักลงทุนแล้วก็เป็นผู้เขียนหนังสือการเงินส่วนบุคคลนะที่ขายดีที่สุดนะฮะ Rich Dad Poor Dad นะฮะก็ตอบสนองต่อการคาดการณ์ทองคำนะฮะที่พังทลายลงฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอ้างว่า Bitcoin เนี่ย สกุลเงินดิจิทัลอันดับหนึ่งของโลกดีกว่าสกุลเงิน fiat อยู่เพียงเล็กน้อยนะฮะก่อนหน้านี้ฮะสตีเวนแวนเมเทอร์นะฮะที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็การลงทุนนะได้ทำนายว่าทองคำเนี่ยจะมีมูลค่าลดลงถึง 1,000 ดอลลาร์ครับเนื่องจากว่าตลาดการลงทุนเริ่มเบื่อการลงทุนเดิมๆฮะแล้วก็รอให้ทองคำราคาลงเสียก่อนตามคำแนะนำบน YouTube ที่เขาได้ stream ไปเมื่อวันที่ 24 เมษายนนะครับ คิโยซากิก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการคาดการณ์ของเมเทอร์นะฮะผู้ที่เคยขนานนามทองคำและก็บิตคอยน์ว่ามีค่ามากกว่าเงินกระดาษมาเป็นระยะเวลานานนะฮะ ก็โดยเขากล่าวว่าเขาเนี่ยจะซื้อทองคำเพิ่มเมื่อเงินกระดาษเนี่ยไร้ค่าพร้อมกล่าวแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าสำหรับผมแล้วเงินสดคือขยะนะครับ ก็คิโยซากิฮะมักเรียกเงิน fiat ว่าเงินปลอมนะฮะหรือว่าเงินกระดาษชำระนั่นเองนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพูดถึงเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยซึ่งเขาเชื่อว่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะตกต่ำนะฮะทำให้อเมริกาเนี่ยตกต่ำตามไปด้วยเนื่องจากว่าระบบการเงินของประเทศกำลังสร้างเงินที่ว่างเปล่าออกมาอย่างต่อเนื่องพูดง่ายๆคือเขาพิมพ์แบงก์ออกมาเรื่อยๆนะฮะเงินเฟ้อก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ สหรัฐที่กำลังสูญเสียตำแหน่งในฐานะผู้รังแกตลาดการลงทุนหลักนะฮะในแวดวงการเงินระดับโลกทั้งนี้เนี่ย ประเทศอื่นๆเองก็ร่วมกันต่อต้านครับซึ่งแสดงให้เห็นผ่านข้อตกลงล่าสุดกับฝรั่งเศสและก็จีนนะฮะโดย USD เนี่ยจะไม่เป็นสกุลเงินสำรองของโลกอีกต่อไปนะครับ คิโยซากิก็ได้เสนอให้นักลงทุนเนี่ยซื้อบิตคอยน์แล้วก็ทองคำมานานแล้วนะฮะโดยเตือนว่าอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐกำลังเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่เขาเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ว่าประเทศกำลังพบกับความล้มเหลวฮะปัจจุบันทองคำเนี่ยอยู่ที่ 1,985 ดอลลาร์ครับซึ่งลดลงกว่า 3% ครับจากระดับราคา 2,045 ดอลลาร์ครับ ตั้งแต่ 14 เมษายนเป็นต้นมานะฮะตามข้อมูลล่าสุดจาก Bullion Vault นะฮะเมื่อ 24 เมษายนนะครับ ก็คำพูดว่าเงินคือขยะไม่ได้แปลว่าเขายังไม่ใช้เงินเขาไม่ใช้เงินแล้วหรือว่าเขาทิ้งเงินไม่ใช่นะฮะแต่เขาพยายามจะเปลี่ยนรูปแบบการเงินของเขาการลงทุนของเขาเนี่ยไปเป็นสินทรัพย์ที่เขาเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็มีนัยสำคัญนะที่น่าสนใจเพราะว่าเงินของอเมริกาเป็นเงินที่ถูกพิมพ์ออกมาได้เรื่อยๆฮะโดยที่ไม่ได้มีทองคำหนุนหลังอีกแล้วนะครับมันจึงเกิดภาวะเงินเฟ้อเกิดขึ้นมากมายนะยังไงก็ถ้าเกิดใครติดตามเรื่องโลกการเงินหรือตลาดการเงินเนี่ยคุณก็อาจจะเข้าใจในข้อนี้นะครับใครที่เคยนับถือคิโยซากิในเรื่องราวของหนังสือพ่อรวยสอนลูกเชื่อในเรื่องของแนวคิดการเงินบริหารการเงินเงินสี่ด้านต่างๆก็อย่าลืมเอะใจในเรื่องนี้ด้วยที่คิโยซากิออกมาเตือนในเรื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับยังไงก็ นะพยายามหูไวตาไวฮะฟังกูรูเอาไว้แล้วก็ นำเอาไปปรับใช้ดูก็แล้วกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะยังไงก็ติดตามกันได้ทุกวันนะครับผมยังไงช่วย support ช่วงนี้ด้วยนะกดปุ่ม join เป็น member นะฮะเปย์รายเดือนนะฮะหรือว่าจะโอนมาเป็น USDT BUSD ก็ได้ฮะเป็นครั้งคราวฮะเลื่อนไปใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address แล้วก็โอนได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ